สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 16 นะครับสำหรับอังกฤษเมื่อวานนี้เด่นมาทั้ง 9 ทั้ง 5 ทั้ง 5 ทั้ง 9 นะครับ มารวมร่างกันเลย เมื่อวานออก 3 4 1 9 5 เจาะ 95 ตรงๆเนาะลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยเนาะก็วันนี้ใครถูกหวยรัฐบาล ไม่ว่าจะสำนักไหนขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับ3รัฐเลือกเล่นที่เดินนะครับ เลือกเล่นที่ชอบนะครับ เลือกเล่นที่ใช่ครับ ที่สำคัญสุดคือเลือกเล่นที่มันเดินครับ อังกฤษเปิดที่ลบครับ 83506 ครับ 83506 วันนี้เด่น05ครับเด่น05 0536 55 86แล้วก็ 8556 ร้อยมัน6ครับ จับที่ลบนะครับ ถ้าขึ้นบวกเบาๆนะครับ จับขึ้นลบ จับที่ลบ5665อาจจะสลับบนล่างได้ครับ ก็มี55แล้ว55แล้วก็ติด66ไปก็จะเป็น605 655 665 685 666 636 633 686 688ครับ อังกฤษได้ประมาณนี้ครับ10ขอวันทุกครับ 24:36 น.มารุ้นกันครับ ก็ขอให้รับทรัพย์ครับ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านครับ สวัสดีครับผม